สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาดูเครื่องบวชสีน้ำเงินค่ะ สั่งล่วงหน้านะคะ สามารถสั่งได้ทุกสีเลยนะคะ ตัวอย่างสินค้าตามนี้เลยค่ะ สำหรับสัปทนตาลปัตร ย่ามและหมอนอิงสามารถปักชื่อได้ด้วยนะคะ สินค้าของที่ร้านเรามีหลายเกรดหลายระดับราคานะคะ สามารถจัดได้ตามงบประมาณของลูกค้าค่ะ อย่างเช่นสัปทนมีหลายเนื้อผ้าให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่พันนิดๆไปจนถึงเกือบหมื่นเลยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าทักได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญอยู่ริมถนนรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ สะกดตามนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ การติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อทักกันที่ line ร้านนะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ